มาตกปลาครับ เพิ่นว่าเขาบ่ให้ตกปลา แต่กางมองได้ครับผม ผมก็บ่เข้าใจความหมายกันครับผม ว่าหมายความว่าจั่งใดครับผม เนี่ย คือกางมองได้อยู่ซั่น นี่ข่อยเคืองหลาย ครับผม ครับ ครับ ครับผม หรือเพิ่นให้แต่กางมองซื่อบ่ หว่านแห ตีเบ็ด
เบ็ด ก็ยังว่าเพิ่นว่าเบ็ดหา
บาดนี้เมื่อหันนี่ก็ข่อยสิมาแหม มีคนผู้หนึ่งอั่นพายเรือตีเบ็ดพร้อม หว่านแหพร้อม
ก็ไทบ้านดง
ไทบ้านดงพร้อม
เขาเจ้าพายขึ้นไปแล้ว
แม่นครับผม
เอาปลาขึ้นไปล่ะ เออ
เพิ่นพายเฮืออยู่นี่ละ หม่องหันนี่ครับผม
ก็ไทบ้านดงดอกมันหันนี่ บ่แม่นดอกมั้ง
เบิ่งครับผม มาฟาดเบ็ดเพิ่นว่า เขาห้ามเพิ่นว่าครับผม บ่ให้ฟาดเบ็ด แต่กางมองหว่านแหได้ ซึ่งบ้านเขาเจ้าเฮ็ดได้ครับผม ขี่เรือ เทิงขี่เรือฟาดเบ็ดหม่องหัน แล้วก็หว่านแหพร้อมครับผม เนี่ยผมก็สิถามฟังครับผมว่าเพิ่นสิว่าจั่งแบบใดครับผม
ยังก็พ่อใหญ่ ฮะ
นี่ผู้ผมมีแค่เบ็ดผู้ละคันครับผม นี่ครับ มึง นี่ เพิ่นกางมองครับผม
บ่ มัน
พู้นครับ
ดงรอมาตีมันหั่นนี่
เรือลำหนึ่งก็กางมองคือกันครับผม
เขาจะเอาปลาไปต้มมั้ง เพราะว่า
นี่ นี่ผมก็ถ่าฮู้ความจริงครับว่าที่ความจริงสิออกมาเป็นแบบใดครับผม หรือว่าเพิ่นสิมากางมองอยู่นี่ เพิ่นเห็นเฮาตีเบ็ด เพิ่นเลยเว้าใส่เฮาบ่จักครับผม ครับผม อยู่ไสครับ ได้ครับผม ได้ ครับผม นี่แหละครับ
ผมอยู่กลางมองได้ตีเบ็ดบ่ได้
เอฟซีก็เบิ่งเอาครับผม บ่ให้ฟาดเบ็ดครับ แต่กางมองแล้วก็หว่านแหครับ ได้ครับผม ซึ่งบ้านเขาเจ้าเฮ็ดได้เบิดครับผม แต่ว่าบ้านอื่นบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้ครับผม ซึ่งบ้านอื่นเฮ็ดบ่ได้ครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นเฮ็ดได้ครับผม งึดหลายคือกันครับผม
บ่ ตัวผมมาก็เห็นไทบ้านดูเจ้าตัวพายเฮือตีน้ำอุ้มนี่ผมได้ตี
บ่ บ่ เวลาข่อยไปฟาดเบ็ดอยู่ฝาย คือบ่เห็นผู้ใดว่าแบบใด
เขาเจ้าแฮงบอกว่าตีพี้
เขาเจ้าแฮงบอกเขาว่าตี พู้นขี่เขาไปตีฮอดทางในพู้นบ่ดงอะ โอ้ย เขาเจ้ามาหว่านแหอยู่หั่น
เดี๋ยวไปเบิ่งก็ได้
เขาเจ้าหว่านแหอยู่หน้าฝายพู้น เขาไปทางในเด้อ ขี่รถเขาไปดงรถ ไปตีรถปะโดนั่น เขาบอก
เดี๋ยวก็เสียตัว
ไปแล้วครับผม
แบบนี้ก็มี
แบบนี้ก็มีครับ
แบบนี้ก็มีครับ กางมองได้ ตีเบ็ดบ่ได้ ผมก็เฮาก็เคยพ้อ พู้นกางมองเคยอยู่ เป็นไปได้บ่
ไปแล้วครับ พายเรือไปเลยบาด เฮาก็เลยบ่ฮู้ความจริงครับผม นาน่า เอฟซีเฮาก็คิดเอาครับผม
กางมองได้
หมายความว่าแบบใดครับ พู้นครับผม บ่แม่นว่าเว้าโพดเด้ครับ พู้นผู้หนึ่ง สาวมองอยู่พู้นครับผม กางมองได้ เอา ฟาดเบ็ดบ่ได้ครับผม โอ้ แบบนี้ก็มี เอา
หรือว่าเห็นตัวผมเป็นบ้านอื่นบ่
แม่น เดี๋ยวผมจะให้ อบต. บ้านผมโทรไปหา อบต. บ้านเพิ่นครับผม
ให้มันฮู้ความจริง
ให้ผู้ใหญ่บ้านบ้านผมโทรไปถาม ว่าสิเป็นแบบใดครับผม ผมก็ถ้าเสียเงินผมบ่ได้ซีเรียสครับผม เรื่องเสียเงินนี่ ผมชัวร์อยู่แล้วครับผม เสียก็เสีย แต่ว่าผมอยากฮู้ความจริงว่ามันเป็นแบบใดเท่านั้นครับผม เดี๋ยวเฮาก็สิให้ อบต. ผู้นำบ้านเฮาโทรไปถามบ้านเพิ่นครับผม ให้มันฮู้ความจริงครับ ผมบ่ยอมพร้อมเรื่องนี้ครับผม ฝากเอฟซีเฮาทุกคนเบิ่งครับผม ว่าความจริงมันสิเป็นแบบใดครับ เฮาต้องหาความจริงให้ได้ครับผม ไปครับ